สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัทธอร์ออโต้นะคะ ธอร์ออโต้รถสวยยังไงก็จบ รถตรงปกต้องธอร์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้ออยยืนอยู่ที่ธอร์ออโต้สาขาสองนะคะ ยืนอยู่กับแบรนด์หลักนะคะ คันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ สีดำนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย รถยังไม่ได้เก็บสีนะคะ ยังไม่ได้มีการสปาแต่อย่างใดเลยนะคะ ออยมารีวิวดูเรียวให้ดูกันเลยค่ะ คันนี้ได้เป็น Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดห้า Limited นะ ได้เป็นปี สองพันสิบสาม มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ สีดำรังผึ้งแบบนี้ค่ะ ช่องรับลมแนวนอนสีดำไฟตัดหมอกมีให้ ไฟหน้าได้เป็น multi-reflector ค่ะ สำหรับด้านล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะคะ สีขาวแบบนี้ ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ ยิงน็อตสีแดงค่ะ ตัดกับตัวรถนะคะ สีดำ ไฟเดียวได้เป็นไฟทับทิมค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถค่ะ มือเปิดนะคะ ตัดโครเมียมนะคะ Toyota Yaris นั่นเองนะคะสำหรับภายในตรงขอบประตูนะคะ ตัดสีเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกเนี่ยได้พับปรับไฟฟ้านะคะหนึ่งฝั่งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็เบาะหนังทรงสปอร์ต เบาะอยู่ในภาพที่สมบูรณ์ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยลูกค้าดูนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ตึงๆแบบนี้ พวงมาลัย power นะคะ มี airbag คู่หน้าค่ะ ได้เป็น power สามก้านนะคะหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ หน้าปัดในเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะ แอร์ อนาล็อกนะคะนี่ ได้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ ด้านหลังนะคะ มีถาดรองเท้ามาให้นะคะ เป็นหนังแบบนี้นะคะ เบาะหนังอยู่ในสภาพที่สวยนะคะ สมบูรณ์เลย ถ้าล้างชงนะคะ ก็สวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ลูกค้าขากว้างๆแบบนี้ขับได้นะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายหรือว่าน้องๆนะคะ ที่กำลังมองหารถคันแรกนะคะ คันนี้เล็กกระทัดรัดมากเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงอย่างมากเลยนะคะ ตัวรถนะคะได้เป็นตัวแฮชแบ็กนะคะ นี่แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ สปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศเนี่ยได้เป็นแบบครีบฉลามแล้วนะคะ มีกล้องมองหลังให้นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังสองจุดค่ะ เข็มสันตัวรถคมชัดเลยนะก็ได้ในส่วนของคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวอ้อยพาไปดูด้านในตัวห้องเครื่องก่อนค่ะ ด้านในตัวห้องเครื่องนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ซีซี เนาะ ได้เป็น วี วี ที ไอ นะคะ ไม่มีการไหลเยิ้มของน้ำมันเครื่องเลย อันนี้คือให้ดูแบบเรียวๆเลยนะคะ ออยยังไม่ได้ทำการเก็บสีหรือว่าเช็ดห้องเครื่องแต่อย่างใดเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะคะ เดิมๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า น็อตทุกจุดนะคะ อยู่ครบ ไม่มีรอยขันไขแน่นอนนะคะ คานด้านหน้าไม่มีหมุงมาอย่างแน่นอนค่ะ นี่รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบค่ะ ด้านบนนะคะ นี่เห็นไหมเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเรียงสวยแบบนี้นะคะ คานด้านซ้ายด้านขวานะคะน็อตทุกตัวไม่มีถอดแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ นี่ สำหรับใครนะคะที่กำลังตามหานะคะ รถยนต์มือสองคัดเกรดนะคะ เข้ามาหาเราได้ที่ทอโต้นะคะ อยู่แยกมินบุรีนั่นเองนะคะ อยู่ซอยหนึ่งทับหนึ่งนะคะ ชื่อซอยว่าซอยอ่อนอยู่นะคะ มาง่ายๆอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ บริษัทมีรูปค้อนนะคะ ใหญ่ ๆ เลยนะคะ สีฟ้านะคะ เปิดให้ทำการทุกวันตั้งแต่เวลานะคะเก้าโมงนะคะ จนถึงห้าโมงครึ่งเลยนะคะ ใครที่ไม่สะดวกเข้ามาทำสัญญานะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าค่ะ ราคาตั้งขายนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หากสนใจติดต่อเข้ามาหาออยได้เลยค่ะ